กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชม อยู่กับผม anime พูดไปเรื่อยกับคนรักอนิเมะเป็นยังไงกันบ้างครับไม่ได้เจอกันนานมากผมไม่ได้ทำคลิปนานพอสมควรเลยนะครับผมหลังจากคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าจะกลับมาก็ไม่ได้กลับมาเพราะว่าภารกิจเต็มเลยนะครับก็แน่นอนครับว่าอยู่บ้านเนี่ยอนิเมะเต็มเลยครับผมอย่าเรียกว่าตุนนะฮะเพราะว่ามันเกินตุนไปแล้วครับผมว่า เยอะมากๆฮะที่เก็บไว้ดูนะครับผมวันนี้ก็มาแนะนำอนิเมะเก่าๆกันนะครับผม ว่างๆหรือใครสนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับผมเรื่องที่ผมจะเอามาเล่าในวันนี้ก็คือเรื่องkoukaku no pandora หรือปริศนาแพนโดล่าสีแดงก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับเรื่องนี้นะครับผลิตตั้งแต่ปีพ.ศ. 2558 นะครับผมที่เข้ามาแล้วก็เรื่องนี้นะครับเป็นประเภทสุขานาฏกรรมแล้วก็เป็นประเภทที่มีไซบอร์กมาด้วยนะครับผมบอกกันนะครับว่าเรื่องนี้นะครับไม่มีดราม่าและไม่มีพระเอกนางเอกใดๆทั้งสิ้นนะครับผมและเรื่องนี้นะครับก็มีทั้งหมด 12 ตอนด้วยกันนะครับและไม่มีภาคต่อด้วยนะครับผมเรื่องนี้จบแล้วจบเลยสำหรับตอนจบถ้าใครดูจนจบนะครับจะ ลุ้นกันว่าอยากมีภาคต่อไหมสรุปแล้วปัจจุบันก็ยังไม่มีภาคต่อนะครับและเรื่องนี้ก็ยังไม่มีลิขสิทธิ์แท้ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมและเรื่องนี้นะครับมีทั้งน่ารักแนวตลกด้วยนะครับผมรวมถึงการแปลงร่างนะครับผมการแปลงร่างที่ผมพูดเนี่ยคือมันเป็นการแปลงร่างที่อาจจะทะลึ่งนิดนึงนะฮะแต่ว่าถ้านึกภาพไม่ออกให้นึกถึงตอนเวลาแปลงร่างของเซรามูนก็แล้วกันนะครับผมประมาณนั้นนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ลองไปฟังเนื้อเรื่องกันดีกว่าครับผมเรื่องย่อมาอยู่ว่าในอนาคตซึ่งเป็นยุคสมัยที่เครือข่ายข่าวสารล้ำยุค กำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่สิ้นสุดแต่เนื่องจากเกิดภัยพิบัติธรรมชาติอย่างรุนแรงขึ้นบ่อยทำให้หลังหายนะครั้งใหญ่พวกไซบอร์กเริ่มปรากฏมากขึ้นในตลาดและการแบ่งชนชั้นของคนเรื่องราวไซบอร์กสองสาวและต่อกรกับการก่อการร้ายครั้งนี้ก็คือว่าทั้ง2ตัวละครนะครับเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะครับผมทั้ง2ตัวละครตัวนี้นะครับก็คือว่า2คนนี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับแต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งใหญ่นะครับผมทำให้2คนนี้ต้องมาเจอด้วยกันและปราบชยากรพวกเหล่าวายร้ายด้วยกันนะครับผมทำให้2คนนี้เนี่ยจะต้องเป็นเพื่อนและอยู่ร่วมด้วยกันนะครับแน่นอนครับว่าถ้าอยากรู้ว่า2คนนี้เนี่ยจะเป็นเพื่อนกันยังไงจะสนิทสนมขนาดไหนหรือว่าจะมีเรื่องราวอะไรเข้ามาในชีวิตเธอบ้างก็ต้องลองไปดูกันเองนะครับผมถ้าใครสนใจก็ลองไปดูกันนะครับไปหาดูกันนะครับผม บอกไว้ก่อนนะครับย้ำอีกนะครั้งหนึ่งนะฮะว่ายังไม่มีลิขสิทธิ์แท้ถ้าใครหาเจอช่วยคอมเมนต์ใต้ล่างนี้แล้วบอกให้ทุกคนที่อยากดูได้ทราบกันด้วยนะครับขอบคุณสำหรับคนที่เอาข้อมูลมาให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมครั้งหน้านะครับถ้าผมว่างเดี๋ยวผมเอาลงอีกนะครับผมตอนนี้ขอเวลาดูอนิเมะแป๊บนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้นี่แทบไม่ว่างเลยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย